และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเล่นอีเวนต์วันสุดท้ายอีกแล้วเนาะ ถ้ามีเสียงฝนยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก็เห็นอันดับแล้วนะคะ ก็จะไม่ให้ไปต่อก็ยังไงไงอยู่เนาะ แล้วก็อยากจะเก็บเนื้อเรื่องคูยะด้วยนะคะ เก็บเนื้อเรื่องคูยะมาเสร็จแล้วนะคะ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เหลือแค่โทจิโร่เนาะ ก็จะทิ้งไว้ทำไมใช่ไหม ก็เล่นต่อเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะว่าจะถึงอันดับไหนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมินจิไว้ด้วยนะ ยังไงเราก็ไปเริ่มกันเลย ก็คือมินจิเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวจะไม่ทันนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไอเทม support กันก่อนเนาะ ก็จะใส่ทั้งกลาดแล้วก็ สารท้าเนาะ ใส่ไปเลย ไม่ใส่สารท้าดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจำกัดแค่อันเดียวเนาะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาทดสอบความมือไวกันนะคะทุกคน วันนั้นมีบั๊กในอีเวนต์เนาะ มันเป็นบั๊กแบบว่าขึ้นรูปเพชร แต่จริงๆไม่ใช่เป็นบั๊กรูปการ์ดนะคะ ตอนแรกก็ดีใจนะ นึกว่าได้เพชรที่ไหนได้เป็นการ์ดนะคะ นี่ค่ะมินจิก็ได้เนื้อเรื่องครบหมดแล้วเนาะ ทั้ง10ตอน เป็นอีเวนต์แรกเลยนะเนี่ย เป็นอีเวนต์แรกในรูปแบบใหม่เนาะที่ได้เนื้อเรื่องครบนะ ตอนนี้ก็อยู่ 452 เนาะ เดี๋ยวมินจิก็จะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็เล่นไปแป๊บเดียวนะคะ ก็ขึ้นมา 380 เลยนะคะ ผมสงสัยไม่มีคนเล่นแล้วหรือเปล่าเนี่ย แค่นี้ยังไว้ใจไม่ได้นะคะ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ไปกันต่อเลย ก็ตอนนี้อยู่ที่ 334 นะคะ มินจิก็จะพักไว้เพียงเท่านี้แหละ แล้วเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเลย และส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ มินจิก็จะเอาไว้อ่านวันหลังเนาะ เพราะว่าเหนื่อยนะคะ <laughs> แค่เล่นอีเวนต์นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ แต่ก็ได้เนื้อเรื่องของคุยะมาก็ดีใจแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ครบ3 ถึงเวลา3ทุ่มแล้วเนาะ มันก็ได้แล้วนะคะ เราไปดูของรางวัลกัน ก็จะได้การ์ดไอเซนนะคะ ส่วนอัญมณีนะไม่เกี่ยวเนาะ อ่ะยังไงก็ยังไงละ เดี๋ยวเรามาปลุกพลังการ์ดกันเนาะ โอ้ครบ4ใบแล้ว ครบบวก4แล้วนะคะทุกคน โอ้ในอนาคตนี่จะเอาไปทำเป็น SSR นะคะ เพราะว่าการ์ดไอเซนมินจิก็ไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูป้ายฉายากันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายฉายากันเนาะ นี่ทุกคนเป็นไงสวยสวยมากแบบนี้ไงทำให้จะไม่ให้ฉันเอาได้ยังไงล่ะทุกคน โอ้โหป้ายอย่างสวย แล้วก็มีอีเวนต์ย้อนเข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นได้เนาะ เรามาปิดคลิปตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพราะก็อยู่ 340 นะคะ โอ้โห แบบว่าทันได้ยังไงเนี่ย ตอนเช้ายัง 700 อยู่เลยนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ